วันนี้มาติดตามมาตรการจากธนาคารของรัฐ โดยมีมาตรการพักหนี้และการเพิ่มสินเชื่อให้กับประชาชน รวมถึงผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี จะมีรายละเอียดอย่างไรบ้างมาติดตามชมกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องเงินกู้สินเชื่อนะคะ ช่องข่าวสารดีๆทางด้านการเงินที่ควรกดติดตามเอาไว้ค่ะ ท่านที่เข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ รวมถึงกดติดตามช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆจากช่องของเราไว้ด้วยนะคะ โดยนายธนกรวังบุญคงชนะ โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้เปิดเผยว่านายกรัฐมนตรีนั้นมีความห่วงใยประชาชนในพื้นที่ที่ประสบภัยน้ำท่วม โดยสั่งการให้ทุกหน่วยงานนั้นให้ความช่วยเหลือในทุกด้าน เพื่อบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน เกษตรกรและผู้ประกอบการให้มากที่สุด โดยสถาบันการเงินเฉพาะกิจ ภายใต้สังกัดกระทรวงการคลัง ได้จัดทำมาตรการพักชำระหนี้ และสนับสนุนสินเชื่อเพิ่มเติม เพื่อเป็นการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนให้กับประชาชน และผู้ประกอบการผู้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย ซึ่งแต่ละธนาคารได้จัดทำรายละเอียดและเงื่อนไขที่น่าสนใจแตกต่างกัน อาทิการพักชำระหนี้สูงสุด หนึ่ง ปี สนับสนุนวงเงินกู้สินเชื่อเพิ่มเติม ดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน สาม เดือน สูงสุดถึง หนึ่ง ปี โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้ค่ะ อันดับแรกคือธนาคารออมสินได้ออกมาตรการพักชำระหนี้เงินต้นและดอกเบี้ยนานถึง สาม เดือน โดยสามารถยื่นคำขอเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาตรการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉิน สินเชื่อสำหรับลูกค้ารายย่อย สินเชื่อเคหะ สินเชื่อสำหรับ เอส เอ็ม อี และ สอง ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร หรือ ธกส ออกมาตรการพักชำระหนี้ไม่เกิน สิบสอง เดือน และไม่คิดดอกเบี้ยปรับ โดยมีมาตรการสนับสนุนสินเชื่อฉุกเฉิน วงเงินกู้รายละไม่เกิน ห้าหมื่น บาท โดยมีอัตราดอกเบี้ย ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี ติดต่อกันเป็นระยะเวลา หก เดือน และมีระยะเวลาผ่อนชำระทั้งสิ้นไม่เกิน สาม ปี และถัดมาอันดับที่ สาม คือธนาคารอาคารสงเคราะห์ สำหรับลูกค้าเดิมที่หลักประกันได้รับความเสียหาย สามารถขอรับการลดดอกเบี้ยเหลือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ต่อปี เป็นระยะเวลานานถึง สี่ เดือน โดยลูกหนี้ที่เสียชีวิตหรือทุพพลภาพถาวร หลักประกันเสียหายทั้งหลังไม่สามารถซ่อมแซมได้ สามารถขอรับปลอดหนี้ในส่วนของราคาอาคาร และให้ผ่อนชำระต่อเฉพาะในส่วนของที่ดินคงเหลือเท่านั้นเป็นต้น และถัดมาอันดับ สี่ คือธนาคารพัฒนาวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมแห่งประเทศไทย ได้ออกมาตรการพักชำระหนี้สำหรับลูกค้าที่มีการกู้ยืมแบบมีระยะเวลา จะได้รับการพักชำระเงินต้นสูงสุดไม่เกิน สาม เดือน และมาตรการสินเชื่อฉุกเฉิน อัตราดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ตลอดอายุสัญญา ระยะเวลากู้สูงสุดไม่เกิน ห้า ปี ปลอดชำระคืนเงินต้นสูงสุดไม่เกิน หนึ่ง ปีเป็นต้น และถัดมาอันดับที่ ห้า คือธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย มีมาตรการช่วยเหลือลูกค้าที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัย โดยการพักชำระหนี้เงินต้น ชำระเฉพาะกำไร เป็นระยะเวลาไม่เกิน หก เดือน และให้ขยายระยะเวลาชำระหนี้ออกไป ไม่เกินระยะเวลาที่พักชำระ และยกเว้นค่าชดเชยผิดนัดชำระ โดยสามารถยื่นคำขอเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ และถัดมาอันดับที่ หก คือบริษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อม หรือบสย โดยบสยนั้นได้ออกมาตรการช่วยเหลือลูกค้า เอส เอ็ม อี สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ที่เป็นลูกค้าของบสย มาตรการลดค่างวดโดยการผ่อนจ่าย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือจ่ายขั้นต่ำเพียง ห้าร้อย บาท นานสูงสุดถึง สาม เดือน มาตรการพักชำระหนี้สำหรับลูกค้าบสย ที่ค้างชำระหนี้ไม่เกิน สาม เดือน โดยพักชำระหนี้สูงสุด สาม เดือน และพักดอกเบี้ยเกิดใหม่ โดยสามารถยื่นคำขอเข้าร่วมมาตรการได้ตั้งแต่บัดนี้จนถึงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สถาบันการเงินแต่ละแห่งได้เลยค่ะ และนอกจากนี้มาตรการช่วยเหลือนี้เป็นมาตรการทางด้านการเงินตามการสั่งการของนายกรัฐมนตรีที่ต้องการช่วยเหลือและบรรเทาความเดือดร้อนของประชาชน เกษตรกร ผู้ประกอบการรายย่อย เอส เอ็ม อี ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ซึ่งจะช่วยลดภาระค่าใช้จ่ายให้แก่ลูกค้า ทำให้มีเงินหมุนเวียน ช่วยฟื้นฟูกิจการ รวมถึงปรับปรุงและซ่อมแซมอาคาร เพื่อให้ประชาชนสามารถประกอบอาชีพ และใช้ชีวิตได้ตามปกติ โดยทุกมาตรการให้เป็นไปตามระเบียบของกระทรวงการคลัง โดยยืนยันว่ารัฐบาลมีความพร้อมในการให้ความช่วยเหลือผู้ประสบภัยทุกท่าน และนอกจากนี้ยังมีมาตรการพักทรัพย์พักหนี้จากธนาคารแห่งประเทศไทย ซึ่งตามที่ภาครัฐนั้นได้ร่วมกันจัดทำมาตรการทางการเงินเพื่อฟื้นฟูภาคเศรษฐกิจ สอง โครงการ ได้แก่สินเชื่อฟื้นฟู และพักทรัพย์พักหนี้ ซึ่งที่ประชุมคณะรัฐมนตรีได้มีมติเห็นชอบ และได้จัดงานแถลงข่าวไปแล้ว โดยวัตถุประสงค์ของมาตรการพักทรัพย์พักหนี้นั้น เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจที่มีศักยภาพ แต่ต้องใช้ระยะเวลาในการฟื้นตัวจากผลกระทบของการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า และต้องการลดภาระค่าใช้จ่ายทางการเงินที่เกิดจากการกู้ยืมกับสถาบันการเงินที่มีอยู่เดิม เพื่อให้สามารถกลับมาประกอบธุรกิจได้ตามปกติในอนาคต โดยธนาคารแห่งประเทศไทยจะให้กู้ยืมเงินแก่สถาบันการเงิน เพื่อสนับสนุนการรับโอนทรัพย์สิน อันเป็นหลักประกันเพื่อชำระหนี้ที่ค้างชำระอยู่กับสถาบันการเงิน โดยเปิดโอกาสให้ผู้ประกอบธุรกิจโอนทรัพย์สินชำระหนี้แก่สถาบันการเงิน โดยมีเงื่อนไขซื้อคืนในราคาที่โอนไป และมีสิทธิ์เช่าทรัพย์สินนั้นกลับไปใช้ประกอบธุรกิจได้ตามปกติ เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดสภาวะขาดสภาพคล่อง หรือผิดนัดชำระหนี้อันจะส่งผลต่อฐานะทางการเงินของผู้ประกอบการ สถาบันการเงิน และต่อเสถียรภาพของระบบเศรษฐกิจของประเทศโดยสำหรับท่านที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่สถาบันการเงินที่ท่านใช้บริการเพื่อขอความช่วยเหลือ หรือผ่าน call center ของธนาคารแห่งประเทศไทย ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ สอง สอง แปด สาม หก หนึ่ง หนึ่ง สอง และเบอร์โทรศัพท์ที่ หนึ่ง สอง หนึ่ง สาม หรือผ่านอีเมล finrehab at bot dot or dot th ค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ท่านที่เข้ามารับชม อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดแชร์ ช่องเงินกู้สินเชื่อ เพื่อติดตามข่าวสารดีๆ จากช่องเงินกู้สินเชื่อของเราได้ทุกวันนะคะ ซึ่งช่องของเรานั้นจะมีข่าวสารดีๆ ทางด้านการเงิน รวมถึงข่าวสารเกี่ยวกับสินเชื่อ และข่าวสารทางเศรษฐกิจที่น่าสนใจ อย่าลืมมาติดตามได้ที่ช่องเงินกู้สินเชื่อทุกวันนะคะ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ สวัสดีค่ะ